เช้านี้นายกเศรษฐาบินลงใต้นะคะ ไปหารือกับนายกอันวาของประเทศมาเลเซียที่ด่านสะเดาแห่งใหม่จังหวัดสงขลาเร่งติดตามความคืบหน้าโครงการเชื่อมโยงเขตแดนระหว่างประเทศค่ะเวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมานะคะท่านนายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เดินทางถึงจังหวัดสงขลาเป็นที่เรียบร้อยค่ะท่านนายกพร้อมคณะได้เดินทางไปยังด่านสะเดาแห่งใหม่ของจังหวัดสงขลาเพื่อสำรวจความคืบหน้าการพัฒนาพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียและก็มีการกำหนดหารือทวิภาคีกับดาโตเซรีอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเพื่อผลักดันในประเด็นที่ผู้นำทั้งสองฝ่ายได้เคยหารือกันไว้นะคะสำหรับการเดินทางลงพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียณด่านพรมแดนสะเดาจังหวัดสงขลาครั้งนี้สืบเนื่องมาจากการที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ไปเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาโดยผู้นำไทยและมาเลเซียมีการเห็นพ้องต้องกันนะคะว่าต้องการที่จะผลักดันการค้าชายแดนการแก้ไขปัญหาความแออัดของด่านสะเดารวมถึงการก่อสร้างเส้นทางเชื่อมด่านสะเดาแห่งใหม่กับด่านบูกิตกายูฮิตัมของมาเลเซียและประเด็นความร่วมมืออื่นๆซึ่งการหารือของนายกรัฐมนตรีไทยและมาเลเซียบริเวณด่านสะเดาจะสะท้อนถึงความตกลงร่วมกันของรัฐบาลทั้งสองนะคะในการให้ความสำคัญการพัฒนาพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียอำนวยความสะดวกเชื่อมโยงในการเดินทางรวมถึงการค้าบริเวณชายแดนระหว่างกันให้มีประสิทธิภาพซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์โดยตรงของประชาชนทั้งชาวไทยแล้วก็มาเลเซียทั้งการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวด้านเศรษฐกิจและด้านสังคมการไปมาหาสู่ระหว่างกันค่ะ